นี่คือต้นลีลาวดีแคะค่ะทุกคน นี่รักจังปลูกน้องไว้ที่บริเวณทางเดินไปบ้านกลางน้ำนะคะ ตรงนู้นจะเป็นบ้านกลางน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกต้นลีลาวดี ลีลาวดี แคระ <laughs> ต้นน้องจะเตี้ยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าน้องจะเตี้ยแค่ไหน ก็ปลูกน้องไว้ตรงบริเวณทางเดินเนี่ยค่ะ แต่ว่าพอดีว่ากิ่งก้านของน้องออกมาเป็นทรงแบบนี้นะคะ กว้างออกมาแบบนี้ ตรงนี้คือทางเดินนะคะ ที่เป็นแผ่นหินปูอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทางเดินที่จะเดินไปห้องน้ำในสวนนะคะ ก็ไม่รู้ว่า น้องจะยื่นออกมากว้างกว่านี้ไหม แต่ถ้าน้องไม่ยื่นไปกว้างไปกว่านี้นะคะ ก็รอให้น้องโตสูงขึ้นไปนะคะ กิ่งก็น่าจะพ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะสูงแค่ไหน ก็ถ้าเกิดกว้างออกนี้ก็คงต้องตัดนะคะ เพราะว่าเขาขวางทางเดิน แต่ว่าถ้าตัดออกไปค่ะทุกคนใช่ไหม เขาก็จะ เหลือ พอดีรักจังอาจจะปลูกในตำแหน่งที่ชิดทาง เดิน <laughs> จริงๆน่าจะปลูกชิดตรงเสาตอไม้ตรงนี้ได้อีกนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนะปลูกก็ไม่แน่ใจว่าทิศทางกิ่งก้านน้องจะเป็นยังไงอะสิคะ ก็เลยปลูกชิดทางเดินไปนิดนึงนี่ค่ะ ต้นลีลาวดี ทุกคนคะดอกของน้องสวยงามกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากเลยค่ะ ดอกเขาจะเป็นสี เรียกว่ายังไงดีเนาะสีนวลๆนะคะ ทุกคนไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะ สีนวลๆแล้วก็ตรงใจกลางของดอกนะคะ ก็จะเป็นแต้มสีเหลืองๆอมส้มอะค่ะทุกคนสวยงามน่ารักมากๆ แล้วเขาก็จะออกดอกเป็นกระจุกนะคะในก้านดอกก็จะชี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะดอกก็จะเป็นพุ่มบนยอดก้านนะคะ แล้วทีนี้กลิ่นของดอกของเขาจะหอมอ่อนๆค่ะ ทุกคนหอมไม่แรงนะคะ หอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นแป้งหอมอะค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่ชอบต้นลีลาวดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะได้ต้นพันธุ์สูงที่เป็นดอกหอมกว่านี้ แต่ว่าต้นแคะเขาก็น่ารักดี ก็เลยอยากจะลองปลูกลีลาวดีไว้ในสวนสักหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าก็โชคดีที่น้องรอดปลอดภัยเติบโตมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะใบของน้องจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะใบของน้องก็จะถูกเป็นอะไร ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะรักจังก็ไม่ค่อยมีข้อมูลตรงนี้เนาะก็เอาเป็นว่าดอกสวยเนาะแต่ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าลีลาวดีต้นฟอร์มของเขาจะสวย ถ้าเขาสูงกว่านี้หรือเตี้ยเท่านี้ก็คือไม่แน่ใจ <laughs> ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าต้นลีลาวดีแคะจะเติบโตสูงไปกว่านี้แค่ไหน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ ดอกลีลาวดีแคะค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ